อันนี้ รถไถมีเงินแก่ฝานไปก่อน เออ เนี่ย
อันนี้นะแม่นคนอยู่หน้าเฮือนตะบองบ่
เออ พี่น้องอีพ่อแหละ
พ่อว่าลูกเขยแล้ว นี่ก็ลูกเขย บ้านอยู่ข้ามพู้น เพิ่นก็บ่ฮู้น่ะ เขาว่าเฮือนบักอันนี้นะอยู่แถวเฮือนน่ะ เฮือนยายวอน่ะ วอตะนู่นเดติ้งนะ ทางผู้ทางเฮือนอัน ทางบ้องหายาง
ลงมาเฮือนทางตะบองน่ะ ลานทางโค้งเฮือนนั่น อีตาสลินน่ะ โค้งลงไปทางหั้นน่ะบ่ อ๋อ บักลูกอีตาแม่มันหาวๆ น่ะบ่
เออ น้อยๆ น่ะซื้อสายบ่แม่
โอ้ แม่อันเฮือนมันคืออันเฮือนอีตาอัน อีตาเสียนค่ำหายางนั่น ไอ้จัน มันไปทางพู้นแล้ว เฮือนน่ะ โห มันได้รถอันดีแม็กสี่ประตูสีดำนั่น ดีแม็กอันคือรุ่นไอ้สุนั่น สี่ประตูสีดำนั่น
นี่ไงบักไม้บอก